สวัสดีครับวันนี้พวกเรามาจากสาขาการเงินนะครับการธนาคารมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับวันนี้เราจะให้เก็บความรู้นะครับเกี่ยวกับการเตือนภัยจากการซื้อขายทางออนไลน์นะครับ กลับมาที่การแรกเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการซื้อขายออนไลน์นะครับพี่ครับพี่พอจะมีเวลาว่างสักแป๊บไหมครับผมถามว่าที่ตรงไหนก็ได้ถ่ายผมได้ครับไม่ไม่รบกวนมากครับ ครับเนี่ยครับการซื้อขายออนไลน์ครับมันมีภัยได้ประมาณสิบสามอย่างนี้ครับคือมันจะมาอย่างเช่นครับหนึ่งครับเป็นการหลอกลวงการซื้อขายสินค้านะครับ อันที่สองครับเป็นการขโมยครับเป็นการขโมยเอ่อเหมือนว่าข้อมูลรหัสเอ่อรหัสบัตรเครดิตนะครับ สามนะครับเป็นการเอ่อหลอกล่อให้ใช้บริการครับพี่ ข้อที่สี่นะครับเป็นการชวนให้ร่วมธุรกิจซื้อขายนะครับพี่ ข้อที่ห้านะครับเป็นการหลอกลวงนะครับส่วนมากแต่ว่านี้จะไม่เกิดในประเทศไทยครับแต่ว่าเขาเขาจะมีการหลอกลวงมาจากเอ่อทวีปแอฟริกาครับเป็นแก๊งหลอกลวงนะครับ ข้อที่หกนะครับเป็นการหลอกลวงในการขายยาครับพี่ ข้อที่เจ็ดครับเป็นการหลอกลวงจากข้อมูลเว็บไซต์นะครับ ข้อที่แปดครับเป็นการหลอกลวงแบบว่าเหมือนกับว่าโทรมาแบบว่าพี่ได้ของรางวัลอะไรเงี้ยครับ ข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปดเป็นเป็นการการหลอกลวงแบบเทคนิคนะครับพี่ใช้เทคนิคต่างๆครับในการหลอกลวง ข้อที่เก้านะครับ เป็นการหลอกลวงครับให้คลิกเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะโอนแบบข้อมูลทุกอย่างไปให้เขาครับแล้วเขาจะหลอกลวงเราได้นะครับข้อที่สิบนะครับเป็นการหลอกลวงให้ทำบุญนะครับพี่เป็นการประกาศเชิญชวนแต่ถ้าหากว่าที่ไม่ได้ชี้เอ่อในหน้ากากถ้าโทษนะครับถ้าเกิดว่าในเว็บไซต์นั้นนะครับไม่ได้ชี้แจงไว้นะครับพี่ก็ควรติดต่อไปยังเอ่อผู้ขายนะครับผ่านช่องทางการติดต่อที่แจ้งบนเว็บไซต์อื่นนะครับ และเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับต่อไปนะครับกรณีเกิดข้อพิพาทนะครับเป็นการทำผิดกฎเอ่อเป็นการทำผิดกฎโดยตั้งใจนะครับของผู้ขายนั่นคือผู้ผู้ซื้อนะครับจ่ายเงินแล้วหรือว่าพี่จ่ายเงินแล้วนะครับแต่ผู้ขายไม่ส่งสินค้ามาให้นะครับหรือส่งของอื่นๆมาให้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่สั่งไปนะครับแนวทางในการปฏิบัตินะครับ ควรแจ้งนะครับควรแจ้งความดำเนินดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับโดยหน่วยงานที่ควรติดต่อเพื่อขอรับคำปรึกษานะครับคือตำรวจนะครับ ครับต่อไปก็เป็นก่อนที่จะติดต่อแจ้งความกับตำรวจนะครับที่มีขั้นตอนในการดำเนินการยังไงพี่รับฟังได้เลยครับ
นะคะรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องในการซื้อขายออนไลน์นะคะสองเข้าแจ้งความในข้อหาฉ้อโกงฉ้อโกง ชาชนโดยชี้แจงกับตำรวจว่าดำเนินชีวิตและต้องแจ้งความกลับมานะคะ สามนำไปแจ้งความเป็นตามกรณีของผู้ขาย ขายให้แจ้งที่อยู่ชัดเจนไว้นะคะ สี่นำหลักฐานเกี่ยวกับที่อยู่ที่ได้นี้ไปแจ้งความตำรวจอีกครั้งนะคะ ถ้าจับกุมแล้วขั้นตอนที่เหลือคือขั้นตอนในชั้นศาลนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือเมื่อเราทำการซื้อขายออนไลน์จากเว็บไซต์หรือผู้ที่มีความน่าเชื่อถือน้อย เราต้องบันทึกข้อมูลและหลักฐานไว้ทุกครั้งเพื่อการดำเนินคดีนะคะ
ถ่ายไหมกูมันถ่ายอะไร
หนึ่งเข้าไปยังเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมเพลง ดอท โอ ซี ที บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หากมีผู้บัญชีผู้ใช้งานอยู่แล้วให้ทำการเข้าสู่ระบบ หากยังไม่มีบัญชีผู้ใช้งานให้ทำการลงทะเบียนนะคะ สอง การทำการบันทึกข้อมูลตามปัญหาที่พบเพื่อให้ในทางสคบดำเนินการต่อไปนะคะ ค่ะ
นะคะเป็นวิธีการป้องกันการโดนหลอกลวงจากการซื้อขายสินค้าออนไลน์นะคะ หนึ่ง ตรวจสอบเว็บไซต์ของร้านที่มีการจดทะเบียนพาณิชย์ สอง เลือกร้านค้าที่มีเสียงตอบรับในทางที่ดีวิธีสังเกตง่ายๆก็คือ ร้านค้าที่มีเสียงตอบรับในกระทู้หรือจำนวนการส่งสินค้าการรีวิว สาม การเลือกสินค้าในเว็บไซต์ที่มีอายุการขายอย่างน้อยหนึ่งปี สี่ ตรวจสอบการตอบคำถามของผู้ ขายสินค้า ห้า ดูเงื่อนไขการประกันสินค้าหรือบริการหลังการขาย หก สินค้าที่สนใจจะซื้อไม่ควรเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายเช่น ซีดีเถื่อน สินค้าปลอม สินค้าผิดกฎหมาย หรือสินค้าที่มีราคาสูง